คำไม่แท้สามสี่พวกเรารู้ไหมคำควบใดไม่แท้เอ่ยโอแม่สามเชยสายสวดทรงสามสาบอินทรี คำเหล่านี้ล้วนออกเสียงซอ แต่ทอรอควบกันทันใด น็อตทิ้งน้องหน่อยชาน็อตทิ้งน้องหน่อยน็อตทิ้งน้องหน่อยชาน็อตทิ้งน้องหน่อยอีกรอบหนึ่งพวกเรารู้ไหมคำควบใดไม่แท้เอ่ยโอแม่สามเชยสายสวดทรงสามสาบอินทรี คำเหล่านี้ล้วนออกเสียงซอ แต่ทอรอควบกันทันใด น็อตทิ้งน้องหน่อยชาน็อตทิ้งน้องหน่อยน็อตทิ้งน้องหน่อยชาน็อตทิ้งน้องหน่อยเอาอีกรอบหนึ่งสามสี่พวกเรารู้ไหมคำควบใด โอแม่สามเชยสายสวดทรงสามสาบอินทรี คำเหล่านี้ล้วนออกเสียงซอ แต่ทอรอควบกันทันใด น็อตทิ้งน้องหน่อยชาน็อตทิ้งน้องหน่อยน็อตทิ้งน้องหน่อยชาน็อตทิ้งน้องหน่อยเอาทีนี้เปลี่ยนเป็นปรบมือสลับข้างกับเพื่อน ปรบมือสลับกันหันหน้าไปหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ที่สุด อ้าวสามสี่ใครไม่มีคู่ก็เดินหาคู่ค่ะฉลาดฉลาดหน่อยค่ะอย่านั่งเฉย อ้าวใครไม่มีคู่ยกมือไปเดินหาเพื่อนค่ะ อ่ะไปเดินไปหาเพื่อนเลยสามสี่พวกเรารู้ไหมคำควบใดไม่แท้เอ่ย สายสวดทรงสามสาบอินทรีคำเหล่านี้ล้วนออกเสียงซอ แต่ทอรอควบกันทันใด น็อตทิ้งน้องหน่อยชาน็อตทิ้งน้องหน่อย